โฮมโปรสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ โฮมโปรสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผู้บริหารทุกท่านนะเข้าสู่โฮมโปรสาขาบุรีรัมย์ครับบ้านเลขที่ สี่เก้าเก้า หมู่ เก้า ตำบลอีสานอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับเมืองปราสาทหิน
ถิ่นภูเขาไฟ
ผ้าไหมสวย
รวยวัฒนธรรม
นะครับนี่เป็นคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ สโลแกนสาขาเก้าห้า โฮโฮโฮโปรโอ้โห เยี่ยม เอ้า สละสละสละ เอ้า ฮะ เอ้าเอ้าเอ้า โอ้โห โฮโปรบุรีรัมย์โอ้โห โฮโปรบุรีรัมย์
อยู่นี่เฮากับพี่แอ ที่ทอดเครื่องใช้ไฟฟ้า เส้นมาเส้นมาโฮมโปร โฮมโปรโฮมโปรบุรีรัมย์โฮมโปรโฮมโปรบุรีรัมย์เฮ้เฮ้เฮ้ เอ็มเอต้องทำหน้าที่ เอ็มเอต้องมีหาใจ
เอ็มเอต้องมีหาใจ
หนึ่งไงสุขใจลูกค้า
หนึ่งไงสุขใจลูกค้า
สองตามมาลูกค้าไว้ใจ
สองตามมาลูกค้าไว้ใจ
สามนั่นไงตรงใจลูกค้า
สามนั่นไงตรงใจลูกค้า
สี่นั่นว่าสู่ลูกค้าที่ทันใจ
สี่นั่นว่าสู่ลูกค้าทันใจ
ขาดบ่ได้ก็คือกว่า
ที่ขาดบ่ได้ก็คือข้อหา
ให้ลูกค้าลูกค้ามั่นใจ
ให้ลูกค้าลูกค้ามั่นใจ
เขาจะให้มันถูกต้องแล้ว
เขาจะให้นั่นถูกต้องแล้ว
ให้ให้ให้
ค่ำคืนนี้ยังมีโฮมโปร เจิดจ้า สว่างไฟฟ้าและดูสดใส เครื่องฉีดน้ำเครื่องเชื่อมเครื่องปั่นไฟ รถเข็นบันได ตะไบสุพรคอเตอร์ คราบรอยยิ้มที่แต้มเติมตามใบหน้า ให้ลูกค้าด้วยความสุขใจ เรื่องสินค้าโปรดจงมั่นใจ บริการทันใจ เชิญไปที่เครื่องมือช่าง ก้ม ลงกราบขอบพระคุณ ที่ทำให้ยอดขึ้น พุ่งชน เพดาน แรงเกื้อหนุน จากคุณทุกท่าน ช่วยให้เรานั้นมีกำลังใจ